อยู่กับผมแม็กแอคชั่นครับ วันนี้เราพามาพบกับการเปิดตัว line up สำหรับหมวกกันน็อคครับแบรนด์อิตาเลียนอย่าง NOLAN ในปี 2025 ครับ จะมี line up พิเศษอย่างไรบ้างครับ วันนี้จะพาไปชมพร้อมๆกันบอกเลยว่าสุดพิเศษมากครับ exclusive ครับงานนี้ แน่นอนว่าสำหรับภายในงานนี้นะครับ มีผลิตภัณฑ์หมวกจากแบรนด์ NOLAN ซึ่งแน่นอนว่าถือว่าเป็นหมวกแบรนด์อิตาเลียนครับ ภายในวันนี้ครับพามาให้ชมด้วยกันมากมายหลากหลายสไตล์ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกสไตล์ racing ก็ดี หรือจะเป็น urban ที่ใช้งานได้ในทุกๆวันครับ รวมไปถึงหมวกทรงมอเตอร์คอร์สหมวก flip แบบเปิดหน้าครับ โดยรายละเอียดของหมวกนั้นจะมี detail ต่างๆ ในแต่ละรุ่นซึ่งมีความพิเศษในเรื่องของเทคโนโลยีรวมไปถึง detail ของหมวกวัสดุต่างๆ ที่นำมาใช้ในงานนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมพร้อมๆกันครับ ว่าแต่ละรุ่นนั้นครับมีอะไรบ้างครับผม
สวัสดีครับ ผมยิมนะครับ เป็นการตลาดของ NOLAN Thailand นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพาทุกคนมาดู คอลเลกชันใหม่ของ NOLAN ปี 2025 ครับ คอนเซปต์ของแบรนด์ที่เปลี่ยนไปนะครับ จากที่เป็นสปอร์ตนะครับ มาปีนี้ NOLAN ใช้ inspiration มาจาก ศิลปะของอิตาลีนะครับ การออกแบบอิตาลี เราจะรู้จักพวกเฟอร์รารี่นะครับ Lamborghini เนาะ ถ้าสังเกตดีๆอ่ะลองดูใบนี้ก็ได้ครับอาจารย์ดู
ได้เดี๋ยวห่างๆได้เลยครับโอเคมาที่แม่
ครับ ดูใบนี้นะครับ
ชิวๆได้เลย
เขาก็จะ ใช้สีที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ การทำสีที่เป็น layer ที่พิเศษกว่าสีปกติของหมวกกันน็อก แบรนด์อื่นๆนะครับ โดยการใช้สีอย่างสมมติตรงนี้จะมี glitter แล้วก็มี layer ที่มากขึ้น นะครับ inspiration มาจาก รถซุปเปอร์คาร์นะครับผมก็ง่ายๆเลยตัวนี้ แล้วก็ถ้าจะสังเกตสีสันปีนี้ จะไม่ได้แบบว่ามีลายกราฟิกเยอะแยะนะครับ จะใช้วิธี paint สีแทนที่จะเป็นสติกเกอร์นะครับ จะไม่เหมือนกับปีก่อนๆที่โนแลนเขาจะเป็นสติกเกอร์ทำลาย replica บ้าง หรือว่าเป็นลายกราฟิกบ้าง แต่ปีนี้จะใช้การที่พ่นสีไปเลย ด้วย ครับทุกขั้นตอนครับผม
ก็คืออันเนี้ยเป็นการพ่นเลย
ถูกต้องครับ
ถ้าในซีรีส์นี้มันเป็นมีความพิเศษอย่างไรบ้างฮะ
โอเค ตัวนี้จริงๆเนี่ยตัวนี้มันต่อยอดมาจากถ้าคนที่ใช้ N65 เมื่อ 2 ปีที่แล้วมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น N66 นะครับ แต่ว่าตัวนี้พิเศษขึ้นมามีสปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็จะช่วยในการลู่ลม ถ้าคนที่ใช้ปีก่อนหน้านี้จะไม่มีตัวนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าราคาไม่ได้เพิ่มขึ้น ราคาเท่าเดิม แต่เพิ่มสปอยเลอร์ขึ้นมาครับผม ตัว NOLAN N66
แล้วด้านในอันนี้รุ่นนี้มี
ตัวนี้นวมตัวนี้ก็เป็นนวมที่ ยับยั้งไอตัวแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆอ่ะทุกรุ่นของโนแลนก็จะเป็นนวมที่ยับยั้งแบคทีเรีย สามารถใช้ได้ถ้าลูกค้าคนไหนที่ไม่ชอบใส่โม่งเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้โดยที่ไม่มีกลิ่นอับนะครับแต่ตัวนวม
ชอบเลยนี่ทางผมเลยผมชอบใส่หมวกแบบว่า
ไม่ใส่โม่ง
ไม่ใส่โม่ง
ก็ตอบโจทย์ครับผมตัวนี้
อันนี้ range ราคาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้อยู่ที่ 6,900 ถึง 7,200 ครับผมก็ไม่ได้แพงครับตัว
สวยงาม
รุ่นนี้เนาะ NOLAN N66 ครับผม
โดยสีมันจะราคาเหมือนกันเท่ากันไหมฮะ
ราคาอยู่
ไล่เรียง
ใน range นี้ใช่อยู่ใน
อยู่ใน range นี้
range นี้ที่ผมบอกไปก็ลองมาสอบถามกับทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ครับว่าสีที่ พี่ๆน้องๆอยากได้เป็นสีนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับแต่ว่าอยู่ใน range ที่บอกไปนั่นแหละ ครับผม
โอเคฮะ เฮ้ยเฟี้ยวราคาเอาจริงผม
ราคาไม่แรงด้วย
หมื่นขึ้นไปแล้วนะเจอ
ใช่ใช่
กับ option ที่ได้
ครับผม
ครับนั้นต่อเนื่องมาเลย
แล้วก็ตัวนี้จริงๆอ่ะเป็นตัวโมเดลค่อนข้างนานแล้วแหละแต่ว่า มันเป็นโมเดลที่ตรงกับคอนเซปต์แบรนด์ปีนี้มากที่สุดนะครับเพราะว่าปีนี้เราใช้ดีไซน์เรื่องอิตาลีเนาะ ตัวนี้ NOLAN N21 นะครับ จะสังเกตเป็นแบบเป็นแนวคลาสสิกเลยก็คือครึ่งใบนะครับมีแว่น นี่ ก็ตัวนี้จุดดีของเขาเลยก็คือน้ำหนัก 1,000 กรัม
อืม
เท่านั้นครับ
เท่านั้น
ก็ใส่ได้ไปตลาดได้ใส่ใช้ชีวิตประจำวันได้ครับมีแว่นใช้ได้เลย
เล็กคือเอาจริงตรงเนี้ยเราจะเห็นในทางยุโรปค่อนข้าง
ใช่
นิยมมาก
ครับ ตัวนี้ถ้า คนที่ไปทางฝั่งยุโรปเนาะ NOLAN ก็ตัวนี้แหละตัวนี้จะเห็นแบบจะ mass มากในฝั่งยุโรปเกือบทุกประเทศเลยครับ
ใช่ได้
N21
N21 อันเนี้ยทั่วไปเลยรถเล็กสกูตเตอร์
ใช่ครับ
เวสป้า
ก็ตัวนี้อยู่ที่ 6,500 นะครับผม
แล้วข้อดีคืออย่างที่บอกน้ำหนักเบา
น้ำหนักเบามากครับแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ NOLAN ที่มาโชว์ก็คือผ่านมาตรฐาน ECE N 606 นะครับ
อืม
ก็คือผ่านและทุกจุดการรับกระแทกเนี่ย รับรองแข็งแกร่งครับผม ตัวนี้เลยตัวเนี้ย
นั่งรอนั่งรอ
ต้องบอกว่าเป็นหมวกที่ขายดี top 10 คือ top เลย top 1 เลยดีกว่าของ NOLAN นะครับทำไมเขาถึงขายดีมันเป็นหมวกที่ flip up ได้ แล้วก็รูปทรง ไม่ได้ใหญ่เลยเห็นไหมครับ รูปทรงค่อนข้างเพียว ตอบโจทย์คนไทยที่ไม่ชอบหมวกหัวโตเนาะตัวเนี้ย
ส่วนใหญ่บางทีถ้าหมวก flip มันจะทรงแบบมันจะใหญ่ๆหน่อย
บานๆแก้บานๆแต่ตัวเนี้ยรู้สึกจะเพียวนะครับแล้วก็ จะเค็มเลยได้ไหมก็คือจริงๆอ่ะมันคือหมวก flip up ที่เบาที่สุดในตลาดตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เหมือนกันเลยตัวนี้ข้อดีของเขาต้องบอกก่อนหมวก flip up ทุกแบรนด์ทุกรุ่นนะครับโมเดลของ NOLAN เนี่ย เขาจะมีระบบ Duo Lock นะครับก็คือ ต้องบีบล่าง จีบบน บีบล่างจีบบนนะครับ
ก็ปึ๊บ
ถ้าแบบว่าเราบีบอย่างเงี้ยยังไงไม่ขึ้น นะครับ ก็คือช่วยในเวลาเราแบบว่าเผื่อฉุกเฉินเรากระแทกคางกระแทกนะครับ มันก็จะยังไม่เปิดทันที นะครับ
เหมือน double lock
ถูกต้อง ตัวนี้เลย ก็ราคาก็น่ารักครับหมื่นต้นๆหมื่น
ต้นๆสำหรับ N903
9,900ถึงหมื่น 11,000อะไร
นะ
นิดๆใช่
สีก็จะมีหลากหลายสไตล์เลยนะสีล้วน
ครับผม
two-tone โอ้โหสีนี้โดนมากเลย แล้วก็ option อย่างที่บอกเคลมเลยว่า ในเรื่องของเทคโนโลยี double lock
ใช่ครับ แล้วก็น้ำหนักที่เป็น flip up ที่ค่อนข้างเบาครับผม
แบบนี้เลย
ตัวนี้มาโมเดลล่าสุดของ NOLAN ครับเพิ่งเปิดตัวเมื่อ ต้นปีได้เลยครับ
อันนี้เห็นในโซเชียลเต็มเลย
ชื่อ ใช่ไหม ตัวนี้ NOLAN 120-1 นะครับเมื่อกี้เราดู flip up ไปแล้วโอเค ฟึบ ตัวนี้เรามาดู flip back กันบ้างครับตัวนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีได้ครับก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ของตระกูล NOLAN N Series ครับตัวนี้เลย ก็จุดดีของเขาเหมือนกันเลย รูปทรงไม่ได้ใหญ่เทอะทะเกินนะครับก็ดู
แล้วพอ flip back ไปมันก็ดูแน่นหนาไหมฮะขยับ
แน่นหนาครับ
ไม่ดูแบบว่า
แน่นอน ไม่กองแก๊งครับแล้วก็มีจุดล็อก ข้อดีของเขาถ้าสังเกตว่าตัวนี้ครับ การออกแบบของกลไกจะเป็นแกนเดียว ถ้าจะสังเกตนะครับนะแกนเดียวในการ flip back ขึ้น ถ้าเราสังเกตแบรนด์อื่นๆเนาะถ้าใครที่เคยมี flip back ขึ้นนะครับมันก็จะเขาจะมีสองแกน แบรนด์ทั่วไปจะมี2แกนครับ NOLAN เขาคิดค้นว่า มันลดในการ ซ่อมในการบำรุงได้น้อยกว่าครับก็คือเปลี่ยนมาเป็นแบบ1แกน นะครับผม เราลืมบอกว่าถ้าคนที่รู้จัก แบรนด์ Shark ตอนนี้เขาเป็นเครือเดียวกัน
ใช่ใช่
ถ้าคนที่เห็นหมวกกับ flip back ของ Shark อะ รูปทรงนี้เลย แบบนี้เลยแต่ว่าคนละชื่อรุ่นกันมันไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าเขาเป็น เครือเดียวกัน โอเคแล้วเผื่อว่า
อยู่ในเครือเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นมันแชร์กัน
แชร์กันถูกต้องเขาแชร์กันอยู่นะครับ
เท่อันเนี้ยแล้วนี่โชว์ไม่ได้ว่าโชว์ปิดแรงให้เห็นนะว่านั่นแต่ว่าพอมันปิดแล้วมันเขาเรียกมันแน่นหนา
ใช่มันกึบกับ นี่
ตัวนี้มี visor อีก
ครับ หมวกแนว touring ครับจริงๆทุกโมเดลของ NOLAN ก็จะมี visor ปกติของเขาอยู่แล้ว นะครับเราเริ่มตั้งแต่ตัว N21 แล้วแหละไอตัวที่เป็นเหมือนครึ่งใบนะครับก็มี visor ให้อยู่ ตัวนี้ก็มีให้รุ่นใหญ่มาก็มีให้
เจ๋งแล้วอันนี้ราคาประมาณแรงประมาณ
ประมาณหมื่นกลางๆไม่แพง
หมื่นกลางๆ
หมื่น
flip back นะอันนี้
ใช่หมื่นกลาง
ผมเรียกเปิดกระโหลกเลยพลิกไปเลยโคตรเท่เลย
ๆ <laughs> ครับ ก็เปิดง่ายใช้ง่ายครับตัวนี้
นี่สีสันก็
ก็สีสันก็ตามคอนเซปต์ NOLAN 2025 ครับผม Italy Design ครับ
นี่เอาต้อง feedback กลางกลางๆ อ่ะไปกันต่อเลย
อือฮึ ไปกันต่อครับผม ตัวนี้ ก็เป็นโมเดลที่เปิดตัวมา ประมาณ 2 ปีแล้วครับ มันเป็นสปอร์ตที่มีแว่น sport touring เราจะให้มันอยู่ในกลุ่ม touring เลยก็ได้ครับ ตัวนี้เพราะจริงๆอ่ะหมวกมันใส่ค่อนข้างใส่สบายครับ จะไม่บีบเหมือนแนวสปอร์ต ตัวนี้ก็คือใส่ touring วิ่งต่างจังหวัดได้ ใส่ได้นานๆ4-5 ชั่วโมง ไม่ปวดหัว ก็จะเป็นตัวนี้ที่ลูกค้าเขาใช้กันนะครับ ก็ ดีไซน์สปอร์ตช่องลมใหญ่ครับตัวนี้ แล้วก็ visor ค่อนข้างกว้าง มุมมองค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็น้ำหนัก ค่อนข้างดี ไม่หนักมาก เพราะว่าจริงๆอ่ะหมวกใบนี้กลไกค่อนข้างเยอะ มีทั้ง visor
อืม
แล้วก็มีช่องลมที่ขนาดใหญ่ แต่น้ำหนักอ่ะก็คือไม่ได้เยอะเลย อยู่ประมาณ พัน กลางกลางพันพันสามสามพันสามพันสี่
กลางกลาง ทั่วไปไม่ได้ว่าเยอะอะไร
ใช่ ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ขายดีครับ ตัวนี้ก็ติดตลาดไปแล้ว ตอน N 80-8ครับผม ก็จะเป็นพี่ของไอตัว N 60-6แต่ตอนนี้เขาเป็นสปอร์ตไปแล้ว มีสปอยเลอร์มาแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่เป็นตัว touring อยู่
ครับผมชอบ feel touring มองทัศนวิสัยกว้างๆดีๆ
ก็แนะนำตัวนี้ครับ ได้เลยไม่ราคาไม่แพงด้วยครับ ตัวนี้อยู่ที่ 7,000 ถึงจะแตะหมื่น เริ่มที่ 7,000ไปปลายถึงจะแตะหมื่น ตัวนี้ไม่แพง
ไปจะหมื่นจะหมื่นนะมาดู
อืมครับ
ลวดลายก็มี
ผมบอกหรือยังว่าหมวกทุกใบอะครับว่า NOLAN ทุกใบที่โชว์ในตอนนี้ก็คือผลิตที่อิตาลี ทุกใบนะครับ
ทุกใบ
ทุกใบนำเข้าจากอิตาลี ทุกชิ้นส่วนของหมวกครับ ไม่ว่าจะ shield ไม่ว่าจะน็อตไม่ว่าจะ visor break visor pin lock ทุกอย่างครับ อยู่ที่โรงงาน NOLAN ที่มิลานอิตาลีเรามาจากที่นู่นหมดเลย ทั้งใบครับผม
เอาแล้วอย่างนี้ในเรื่องของอารมณ์อะไรอ่ะ
อะไรทางเราทาง NOLAN Thailand ก็มี spare อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงถ้าลูกค้าซื้อไปสมมติซื้อตัวท็อปไป X 8 804 RS ใช่ไหมครับ ก็จะมีอะไรมี shield ให้มี visor ให้มีสปอยเลอร์ให้ถ้าลูกค้าไปแบบทำหล่นแตกอะไรเงี้ยเรามี spare ให้อยู่แล้ว
จะแปล
ทุกโมเดลทุกซีรีส์ครับผมไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว back order ซื้อไปอ่ะอะไรไม่มีเปลี่ยนอะไรเงี้ยซื้อมาตั้งแพงอ่ะงั้นนี่เลยไปกันต่อเลยนะ
มีครับ มาเรามาตัว ที่ทุกคนอาจจะต้องรอคอย ตัวนี้ครับ ถ้าแฟน X-Lite เราลองเท้าความ X-Lite คนน่าจะรู้จัก X-Lite ใช่ไหม803 RS ตัวนี้ทำไมถึงเป็น NOLAN จริงๆ เราต้องบอกว่า X-Lite NOLAN อ่ะมันคือบริษัทเดียวกัน
ครับ
X-Lite เขาทำหมวกคาร์บอนครับ NOLAN เป็น poly แต่ปีนี้ X-Lite NOLAN เรารวมเป็นคำว่า NOLAN หมดแล้ว แต่ว่า X ที่เป็นโมเดลคาร์บอนนะครับ เราใช้คำว่า X Series NOLAN X Series ครับผม ก็อย่างเช่นตัวนี้ ถ้าเทียบเป็น X-Lite ก็คือ X-Lite 804 แต่ว่าเราใช้เป็น NOLAN เป็น X Series NOLAN X Series ครับ 804 RS มันก็คือหมวกที่เป็นสปอร์ต replica
อ่า
ครับ ตัวนี้สปอร์ตจ๋าเลย ครับก็จริงๆอ่ะจริงๆอยากให้มาจับเองนะแบบโอ้โหหลง
อ่าใช่ใช่ให้น้องๆจับแล้ว
รักมาก ตัวนี้หลงรักมากครับ
X Series แล้วก็ สปอยเลอร์นะหมวกซิ่งเต็มๆ
สปอยเลอร์
เนี่ยแล้วก็อ่ะ X Series เดี๋ยวนี่เห็นไหม
ข้างบน
นี่
ครับ
ของ
ก็จุดเด่นของเขาเลย จริงอ่ะเอาจุดเด่นของเขาเลยอ่ะหนึ่งแหละมันเท่แล้วก็มันเบามันเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ใส่ถ้าคนที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ย299
อ่าใช่
300 กว่าเนี่ยนิ่งครับถือว่านิ่งมากครับแล้วก็ตัวนี้พัฒนามาจาก
นิ่งกริบ
เราอ้างอิงได้เนาะ Shark RS Pro เมื่อก่อนจุดด้อยของ 803 ที่ผ่านมาคือมันค่อนข้างดิบ feeling มันดิบมันแบบกระโชกโฮกฮากเสียงตรงเสียงแต่มันค่อนข้างได้ยินชัดตัวนี้ เราใช้เทคโนโลยีของ Shark เข้ามาช่วยในเรื่องลดเสียงนะครับแล้วก็ ลมหวน นิ่งขึ้นครับ ถ้าเปรียบเทียบ จากรุ่นเก่าก็อาจเป็นนักเลงหน่อยแต่ว่าถ้า804ตัวเนี้ยก็เป็นแบบแนวผู้ดี ขับสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น804 RS ตัวนี้
เนียนขึ้น
เนียนขึ้น
เนียนขึ้นเนียนขึ้นเพราะราคา
ราคาจริงๆก็มีหลาย range มากเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในงานที่เห็นเนาะเป็นกราฟิกอยู่ที่ 26,000 นิดๆครับผม
อืมก็ถือว่าเป็น rate หมวก top ในตลาดเนี่ยแหละถ้า
ครับแต่ว่าก็ยังถูกกว่า ตลาดอยู่นิดหน่อยเพราะว่า
เพราะว่าเป็น
ถ้ามาดูตัวนี้อ่ะ ถ้าเป็นตัวดูจะเป็นคาร์บอนล้วนๆครับราคาเปิดที่
อ๋อ
22,000
อ๋อเออใช่เพราะถ้าว่าเราว่ากันที่หมวกคาร์บอนจริงๆสมมติในตลาดอะแต่ประเทศอื่นก็จริงถ้าเป็นคาร์บอนราคามันจะ
ครับ
สูงเลย
ก็มี 30,000 กว่าตอนนี้ก็มีเห็นกันแล้ว 30,000 60,000 40,000 ก็ว่ากันไปครับ
เดี๋ยวคาร์บอนนะ
แต่แล้วแต่ ถ้าลูกค้ามาไม่ชอบลายเนาะคาร์บอนล้วนๆเนี่ย กำมา 22,000 23,000 ก็ได้กลับบ้านเลยครับหมวก Made in Italy แท้ 100%
เนี่ยแล้วผู้ชายอย่างเราล่ะดิบๆอย่างเงี้ยแม่งหล่อแค่เนี้ย
ครับผม ครับผมถูกต้อง
ขี่ช้าก็หล่อนะ นี่ขี่ช้ามาอย่างนี้แล้วก็ two-tone อย่างนี้ก็มี ก็แน่นอนอันนี้มันก็เป็นดีดีลิงเนาะ
ครับดูมาตอนนี้อันนี้ก็คือ
ด้วยความ
มันเป็นโหมดที่ใช้ในสนามเนาะเราก็ต้องเป็นดีลิงอยู่แล้วครับ แต่ถ้าโมเดลไหนที่เป็น grip lock ครับก็ไม่ต้องห่วงเนาะแต่ผมจะให้ดู ก็ ลูกค้าหลายคนก็บอกนะเฮ้ยโหมดที่เป็น grip lock เนี่ยมันจะปลอดภัยปะวะอะไรเงี้ยครับ แต่ ถ้าเป็นของ NOLAN นะครับมันจะเป็นการล็อก2ชั้น นะครับมันจะเป็น2 step
เดี๋ยวปึ๊ก
นะครับ ขึ้นแรก ครับขึ้นแรกมันเหมือนจะไม่ออกต้องแบบต้องยกขึ้นอีกสอง step นะครับ
อืม ก็คือเปิดแล้วมันก็ให้เลื่อน
ใช่ครับแล้วก็ลองให้ดูอีกตัวหนึ่ง ถ้าจะเห็นชัดจะเป็นตัวนี้ อ่ะ
อ่า
นี่ตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมี ถ้าสังเกตตรงนี้ หนึ่งชั้นใช่ไหมครับ
อ๋อ
แล้วก็ยกอีกหนึ่งชั้น เห็นไหมตึ๊บตึ๊บ
แล้วเขาทำแยกด้วยนะว่าหนึ่ง step เป็นอย่างนี้
ใช่ ถ้าสมมติว่าลูกค้ากดตรงเนี้ย
ครับ
ไม่ออกมันต้องยกอีก
อืม
step หนึ่ง
แต่ก็เหมือนช่วยง้างให้ง่ายขึ้นบางที
ใช่ครับ ตัวนี้
เมื่อก่อนต้องง้างเต็ม
มีการทดสอบที่โรงงาน NOLAN เนาะ เขา เปิดดึงเข้าดึงออกหรือเข้ายกออกอ่ะ เป็นหมื่นเป็นแสนครั้งครับต่อหนึ่งใบยกเข้าดึงออกดึงกระชากสายดีลิงกระชากสาย grip lock พวกเนี้ยก็อยู่ได้เป็นแสนแสนครั้งก็ยังปิดเปิดปิดเปิดได้ครับไม่ต้องห่วงที่ลูกค้าแบบเฮ้ยซื้อไปแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นดีลิง มันจะทนไหมหรือมันจะปลอดภัยไหมมันจะอยู่คอเราไหมอะไรเงี้ยครับไม่ต้องห่วงเลยว่า มีการทดสอบผ่านมาตรฐานทุกอย่างที่ดีที่สุดของทั่วโลกเนี่ยก็ยังอยู่ครับผม
และนี่ก็น่าจะเป็น all line up ทั้งหมดของ
ครับของปีนี้โนแลน
ปีนี้
ครับผม 2025
แล้วถ้างั้นฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยฮะสำหรับใครที่สนใจหมวกแบรนด์โนแลน
ครับก็ตอนนี้ครับหมวก NOLAN ครับ ทุกรุ่นนะครับทุกโมเดลตอนนี้เรามีวางจำหน่ายที่ตัวแทนทั่วประเทศไทยนะครับลองถ้าลูกค้าอยู่ใกล้กับร้านหมวกกันน็อกไหนครับลองสอบถามได้ครับมีทุกไซส์ทุกสี มีหมดเลยครับผมถ้าลูกค้าสนใจอยากไปลองตัวจริงครับแนะนำไปลองที่ร้านนะครับผม ขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวฝากนิดนึงตอนนี้เรามี เป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมการถ่ายเพราะว่าจริงๆกับคอนเซปต์ปีนี้ของ NOLAN ก็คือเป็นแฟชั่นดีไซน์จ๋าเลยเพราะว่าปีนี้ NOLAN เราเลือกคอนเซปต์ของแฟชั่นดีไซน์นะครับก็เป็นหมวกที่แสดงตัวตน ของคุณ นะครับก็ เลือกหมวกที่ใช่สีที่โดนนะครับตัวนี้ก็ถ้าสังเกตว่าการถ่ายแบบ จะไม่เน้นเรื่องการ racing แล้ว โนแลนเขาจะเน้นเรื่องการดีไซน์การเขาเรียกอะไร
มันดู
สง่างาม
มีไลฟ์สไตล์มีเรื่องของแฟชั่นเข้ามามากขึ้น
ใช่ ต้องใช้คำว่า elegant
อ่า
ครับผมให้มันแบบเป็นหมวกที่ใส่แล้วดูสง่างามใส่แล้ว
หรูหรา
ถูกต้องครับผม
ภาพลักษณ์ที่ดีมากขึ้น
ถูกต้องก็ตอนนี้ถ้าลูกค้าจะเห็นนะว่าสื่อหรือว่าเป็นป้ายอะไรต่างๆตามร้านตัวแทนที่แบบแสดงถึงแฟชั่นครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า NOLAN ตอนนี้เรา เป็นแนวแฟชั่น ครับผม
แน่นอนมันก็เหมือนเทรนด์ของหมวก NOLAN ในปีนี้อย่างที่บอกก็แสดงออกมาอย่าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับแต่ว่าพูดถึงถ้าลูกค้าจะไปใส่ racing เนาะ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยปกติเลยถ้าลูกค้าที่ใส่ 804 ลงสนามได้ไหมมันก็คือ racing เหมือนเดิมปกติครับฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับผมแต่ว่าการดีไซน์ภายนอกเท่านั้นเองที่เป็นแฟชั่นดีไซน์อิตาลี
แตกต่าง
ถูกต้อง ลองเปิดใจดูครับปีนี้อาจจะมีอะไรใหม่ๆปีหน้าจะมีใหม่กว่านี้อีกลองติดตามดูครับผม ครับห้องนี้ก็คือเราจัดเป็นเหมือน museum ของ NOLAN นะครับโชว์ทุกโมเดลของ NOLAN ปัจจุบันที่มีอยู่นะครับถ้าสังเกตด้านหลังของผมเนาะก็จะมีอยู่ 4 1 2 3 4 12 โมเดลใช่ครับผมก็ เขาจะแบ่งเลยตอนนี้จริงๆอ่ะทาง NOLAN นะครับเขาแบ่งเป็น segment อยู่ 4 segment นะครับก็คือ Touring Adventure Sport แล้วก็ Youth Street Youth นะครับก็ตัวนี้เราก็จะแบ่งมาให้เห็นว่า หมวก รุ่นไหนอยู่ใน segment ไหนนะครับแล้วก็ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ ลายที่เห็นอยู่ในห้องนี้นะครับยังไม่มีจำหน่ายในปีนี้นะครับปีนี้อาจจะมีแต่ว่าอาจจะ สิ้นปีนิดนึงนะครับอดใจรอถ้าใครอยากเล็งๆสีไหนไว้แบบเอ้ยสีนี้โดนอะไรครับก็ลองดูการอัปเดตของทาง NOLAN
ยกตัวอย่างมาสักสองสามใบได้ไหมฮะ
อ่ะได้ครับอย่างตัวนี้สีนี้เลย ตัวนี้ก็พระเอกเราในปีนี้เหมือนกันแต่ว่าลายนี้ยังไม่มีนะ NOLAN N 120-1 ก็ตัว Flip Black ของเรานะครับก็ดูสีใหม่ ที่จะเข้ามา
อ๋อจี๊ดนะ
นะครับ สวยนะเป็นอิตาลีดีไซน์แบบจ๋าๆเลย
เข้ากับรถนะสไตล์รถอิตาเลียนทั้งหลายช่วงนี้
นี่ไง อ่ะแล้วก็อย่างตัวนี้ ตัวเนี้ย803อ่ะทุกคนโหรอคอยสีทองชิวทองใช่ไหมครับ804ก็มีมาเหมือนกันแต่ว่าอดใจรอนิดนึงนะครับผมจะมาช่วง 11 12 เดือน 11 เดือน 12 นะครับ
อืมมันแตกต่างยังไงฮะจาก803จริงๆแล้วหรือว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ
ข้าม ก็
ลายสี
803 804อ่ะก็อย่างเหมือนที่ผมบอกในห้องโน้นเนาะก็คือ feeling การใส่804อ่ะเขาจะดูแบบผู้ดีใส่แบบว่าขับซุปเปอร์คาร์เงียบๆ feeling ดีลู่ลมนิ่งแต่ถ้า803ปีเป็น gen ก่อนเนาะก็จะ เขาโชว์ห้างนิดนึง โวยวายนิดนึงครับก็ถ้าถือว่าตัวเนี้ยอัปเกรดขึ้นมาจุดด้อยเรื่องเสียงนะครับแล้วก็รูปทรงที่ดู เล็กลงด้วยนะถ้ามาเทียบกัน803 804ตัวนี้จะ
เชลทั้งหลายมันจะดูแบบ
ใช่ อ่ะ
เพรียวขึ้น
สปอยเลอร์ถ้าลูกค้าที่ใส่803อยู่ก็จะเห็นว่าสปอยเลอร์ตัวเนี้ยจะสั้นลงกว่า803นะครับ ไม่กระแทกหัวคนซ้อนแล้ว
ใช่
ครับผม
มันจะมีแบบ
ต้องมีบ้างแหละถ้าใครแบบสายสปอร์ตก็ต้องรู้กันครับแล้วก็มาพร้อมชิวทองเหมือนเดิมเลยครับ
อืม
ตัวนี้ก็มีแถมให้ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ
มากำตังรอไว้
มาแน่นอน
กำไว้กำไว้
ครับผม แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันน้องสปอยเลอร์เรา N6 10-6 เป็นสีใหม่ของปี ของคอลเลกชันหน้าเราบอกอย่างนี้ดีกว่าครับ ก็สังเกต
ไปเลยจ้ะ
ถ้าสังเกตนะครับว่าเห็นไหม ตัวนี้เขาจะทำสี นี่จะมี
เป็นการเหมือนทำสีแล้วมันจะมีเราจะสัมผัสได้อะมันรู้ว่าแล้วก็
ครับ ก็จริงตอนนี้คือจุดขายของไม่น่าจะบอกจุดขายไม่ได้ต้องบอกว่าตอนนี้ทางโรงงานครับในการทำ painting หรือทำสีครับก็ มีเหมือนกับเปิดลายใหม่ที่เขาทำสีได้ลึกขึ้นใช้เทคโนโลยีของการทำสีของรถยนต์มาใช้ในหมวกนะครับ ลองดูง่ายๆลองดูใบนี้ จะมีว่าสีจะมี layer ใช่ไหมครับถ้าตัวนี้ตัว N 80.6 80.8 นะครับผมสีจะมี layer มีชั้นสีมากขึ้นนะครับ
ว่าใช้คุณภาพ
ใช่
feel ถึงแบบว่าการทำสีรถยนต์มาใช้
อือฮึ
มันก็ต้องมี detail มากขึ้นนะต้องอันจริงๆเพราะว่ามันต้องมองด้วยตานะ
ครับ
มันจะยิ่งเห็น
ถ้าลูกค้าสงสัยใบไหนอยากเห็นตัวจริงอ่ะไปดูที่ตัวแทนทุกจังหวัดก็ไปดูได้
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศใช่ทั่วประเทศ
อ่ะใช้คำทั่วประเทศเลย
เชียงใหม่มีครับภูเก็ตมีกรุงเทพเนี่ยโหมีหลายเจ้าเลยลองไปสอบถามดูกันได้ครับผม
ได้ครับ
ก็ประมาณแค่นี้ครับห้องนี้ ก็โชว์ทุกโมเดลของ NOLAN ของปีนี้นะครับแล้วก็ ลายที่เห็นอยู่ตอนนี้คือจะมาเป็นคอลเลคชันหน้านะครับผมก็ใครที่เล็งไปไหนไว้ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับหรือถ้าใครที่มีในใจแล้วลายคอนี้ครับก็สามารถไปสอบถามที่ตัวแทน ทั่วประเทศได้เลยครับผม
ได้
ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ
ได้บอกเลยว่าหรูหราโซนนี้มันก็เป็นเหมือนแบบว่า แกลเลอรี่ feel ให้ดูแบบว่าเท่ๆดูผมบอกมันดูหรูหรามันมีความ
อ่ะครับ
elegant แล้วก็แน่นอนคือเรื่องของ
ถูกต้องครับผม
branding ที่มีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนว่าเขาจะไป way ไหนทางไหนแล้วก็แน่นอนว่าผลประโยชน์ตกกับ ลูกค้าผู้ซื้อแน่นอน
ใช่ครับ
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดครับของการเปิดหมวกสำหรับ Line Up 2025 ของแบรนด์ NOLAN ครับต้องบอกเลยว่าแน่นอนครับว่าอย่างที่เขาย้ำในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีมากมายไล่ตั้งแต่คุณขับขี่รถเล็กไปจนถึงบิ๊กไบค์เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเลย แล้วรวมไปถึงอย่างที่เขาเน้นย้ำครับ สีโทน Italian style ครับมีความ elegant มีความโดดเด่นในแบรนด์ของ NOLAN เองครับแน่นอนว่า ดูจบแล้วเนี่ย ทุกคนรวมถึงผมเองนะที่มาในงานวันนี้มือสั่นกระเป๋าสั่นไปหมดครับอยากจะได้เป็นเจ้าของเหลือเกินครับก็ไปดูกันได้นะที่ตัวแทนทั่วประเทศถือว่าเป็น อีกหนึ่งแบรนด์อิตาลีที่เขาเน้นย้ำว่านำเข้ามาจากอิตาลีทั้งหมดเลยนะครับสำหรับราคาก็ไปดูกันเอาเองนะแน่นอนว่าก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของ Motorcycle Magazine และนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยครับวันนี้ผมแม็กแอคชั่นขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ